บรรยากาศเข้าสู่ฤดูหนาวฝากชาวสังขละบุรี สร้างความประทับใจ ให้นักท่องเที่ยวมาแล้วต้องกลับมาใหม่ นักท่องเที่ยวเริ่มคึกคัก ผู้ประกอบการคาดการท่องเที่ยวสังขละบุรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนนักท่องเที่ยวน่าจะเพิ่มขึ้น เนื่องจากมีความพร้อมทั้งสถานที่ ธรรมชาติ วัฒนธรรม และสะพานไม้อุตตมานุสรณ์เป็นจุดขายที่สำคัญ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ชุมชนชาวมอญบ้านวังกะ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่เดินมาร่วมทำบุญตักบาตร ตั้งแต่เช้าเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ เลือกสวมใส่ชุดพื้นเมืองสีสันสวยงาม เพื่อถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก ก่อนจะเดินลงไปเดินเล่นบนสะพานไม้อุตตมานุสรณ์ ซึ่งเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ท่ามกลางอากาศยามเช้าที่เย็นสบาย พร้อมทั้งใช้บริการปะแป้งทานาคา และเลือกซื้อดอกไม้เพื่อนำไปไหว้พระที่เมืองบาดาล ที่เด็กๆชาวมอญกะเหรี่ยงนำมาบริการนักท่องเที่ยวบนสะพาน ส่งผลให้บนสะพานมอญเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว นอกจากนี้นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสเดินชิมอาหาร ร้านที่มีชื่อเสียงที่เป็นรู้จักกันดี ในหมู่นักท่องเที่ยว เช่น ร้านโจ๊กนั่งยอง ร้านขนมปังป้าหยินเป็นต้น ส่วนบรรยากาศร้านจำหน่ายสินค้า ของที่ระลึกจำพวกเสื้อผ้าพื้นเมือง เครื่องประดับต่างๆ มีนักท่องเที่ยวเลือกซื้อสินค้าจำนวนมาก ส่งผลดีต่อชาวบ้านในชุมชน ช่วยให้มีรายได้ หลังได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่ซบเซา จากการพูดคุยกับเจ้าของโรงแรมพรไพลินริเวอร์ไซด์ ซึ่งมีคุณพ่อเป็นผู้ที่บุกเบิกการท่องเที่ยวและดำเนินกิจการโรงแรมที่พักในสังขละบุรีเป็นแห่งแรก คือโรงแรมสีแดง พบว่าขณะนี้จำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ คาดว่าในปี สองพันห้าร้อยห หกสิบหก บรรยากาศการท่องเที่ยวของอำเภอสังขละบุรี จะกลับมาได้รับความนิยมเหมือนในอดีต ก่อนจะเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า เนื่องจากอำเภอสังขละบุรีมีธรรมชาติที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ ทั้งทะเลสาบในอ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์ น้ำตกหลายแห่ง มีทริปการเดินป่าศึกษาธรรมชาติ ในพื้นที่อุทยานเขาแหลม เส้นทางศึกษาธรรมชาติระยะไกล สันนอกวัว มีวัฒนธรรม มีวิถีชีวิตของผู้คน ที่ยังความเป็นเอกลักษณ์ รวมทั้งงานประเพณีสำคัญต่างๆ ของชาวมอญและกะเหรี่ยง ที่สำคัญสะพานไม้ และวัดจมน้ำเมืองบาดาล ซึ่งในอดีต การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ประกาศให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว Unseen Thailand ที่ยังคงเป็นจุดขายทางการท่องเที่ยวสำคัญ สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้มาเยือนเมืองสังขละบุรีอย่างไม่ขาดสาย สร้างรายได้ให้ผู้ประกอบการในพื้นที่ปีละหลายร้อยล้านบาท ที่สำคัญอีกอย่างคือความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวที่ได้รับการดูแลและเอาใจใส่อย่างดี จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะจากสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี พันตำรวจเอกธนกรรอดเรือง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี ที่มีโครงการจัดตั้งสายตรวจท่องเที่ยว ขึ้นมาเพื่อดูแลและบริการ อำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวที่นี่ รวมทั้งลงพื้นที่ติดตามการทำงาน และดูแลนักท่องเที่ยวด้วยตนเองในช่วงวันหยุด เพื่อสร้างความอุ่นใจให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวสังขละบุรี ขณะที่นักท่องเที่ยวรายหนึ่งจากจังหวัดสงขลา เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตนเองและสามีรับราชการ และมักเลือกวันหยุดช่วงปิดเทอมของลูกๆ พาครอบครัวเดินทางท่องเที่ยว เนื่องจากเป็นช่วงเวลาพิเศษ ที่ครอบครัวจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขร่วมกัน โดยปีนี้เลือกที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวที่อำเภอสังขละบุรี เนื่องจากเห็นว่าเป็นพื้นที่พิเศษที่มีทั้งธรรมชาติ วัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิตของผู้คนที่หลากหลาย เมื่อได้มาสัมผัสแล้วรู้สึกประทับใจ ในรอยยิ้มและความเป็นกันเองของคนที่นี่ ท่ามกลางอากาศที่เย็นสบาย โดยเฉพาะสะพานไม้อุตตมานุสรณ์ ในบรรยากาศยามเย็นเช่นนี้ จึงอยากเชิญชวนให้ใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวที่นี่ ต้องรีบหาโอกาสมาเที่ยวสักครั้ง สังขละบุรีจึงเป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และชาวต่างชาติต้องการเดินทางมาเยือนสักครั้งในชีวิต สุดท้ายต้องขอฝากไปยังชาวสังขละบุรี ให้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยือนในพื้นที่ อย่าให้นักท่องเที่ยวต้องผิดหวัง กลับไปแล้วมีโอกาสให้เขาต้องกลับมาเยือนใหม่
ทำไมพี่เลือกพาพาครอบครัวมาเที่ยวสังขละบุรีในช่วงวันหยุด
พอดีว่าช่วงนี้เด็กๆปิดเทอมอะค่ะ ก็เลยอยากจะพาลูกๆมาสัมผัสบรรยากาศของวิถีชาวชาวมอญ แล้วก็คือในในครอบครัวเนี่ยปีหนึ่งเราก็จะลาพักร้อนอย่างสามวันแล้วก็ปีนี้ก็เลือกที่จะมาจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
มาแล้ว เป็นยังไงบ้างครับอยากให้ช่วย
ประทับใจค่ะ เพราะว่าบรรยากาศบรรยากาศดีมากค่ะวันนี้ ก็อยากเชิญชวนนะคะ ให้มาเที่ยวเมืองไทย เพราะตอนนี้ก็เราอยากจะให้เศรษฐกิจกระเตื้องขึ้นดีขึ้น ก็อยากจะชักชวนคนไทย มาเที่ยวเมืองไทย หรือ คนไทยที่อยู่ต่างประเทศกลับมาเมืองไทยก็มาเที่ยวจะได้นำทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นค่ะ
ผู้ประกอบการทุกรายนะพี่เชื่อว่านะจะต้องตื่นเต้นในการเทศกาลท่องเที่ยวนี้แน่นอนเลยเพราะว่าเราล้างลากันมาหลายปีเนาะแล้วก็ต้องการความพร้อมนะก็ทุกคนนะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของสถานที่ท่องเที่ยวของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการแบบพัฒนาของด้านบุคลากรนะคะพัฒนาสถานที่ของตัวเอง แล้วก็จุดถ่ายภาพต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกที่ในสังขละบุรี ทุกคนตื่นตัวหมด แล้วก็ยังไม่วายนะคะที่จะดูแลเรื่องของการปลอดภัยนะในการท่องเที่ยวอย่างเช่น ยังสวมใส่แมสเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยังตรวจเรื่องของการการวัด เอ ที เค เหมือนเดิม แล้วยังซักประวัติวัคซีนเหมือนเดิม แล้วที่สำคัญคือเจลใช้เจลล้างมือตลอดทุกๆที่ที่พี่ไปมานะก็ยังทุกคนก็จะบอกกันว่าทุกคนไม่ประมาทนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวเนี่ยด้วยความปลอดภัยนะคะ
เรามีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่อำเภอสังขละบุรีนะครับทางเจ้าที่ตำรวจเราเนี่ยมีการวางแผนมาก่อนหน้านี้แล้วโดยก่อนหน้านี้นะครับเรื่อง สภาพการจราจรเนี่ยเราได้มีนำปัญหาเรื่องของเส้นทางที่จะขึ้นมาสังขะเนี่ยทราบกันดีกันว่าเป็นเป็นเส้นทางภูเขา ซึ่งจะมี รถเนี่ยมาจากต่างพื้นที่อาจจะไม่ชินเส้นทางนะครับเราได้นำปัญหาตรงนี้เข้าไปสู่ที่คณะอนุกรรมการป้องกันอุบัติภัยทางถนนระดับอำเภอซึ่งมีท่านนายอำเภอเป็นประธานนะครับเรามีประชุมไปแล้วไปสองครั้งปัญหาแรกก็คือหนึ่งเรื่องการ ที่รถบรรทุกนะครับที่ นำรถ ขึ้นมาแล้วมีเกิดอุบัติเหตุอาจจะไม่ชินเส้นทางไม่ว่าจะเป็นเนินยาวหรือว่าเนินช้างร้องตรงนี้เราเรียก เจ้าของรถบริษัท ที่รับผิดชอบนะครับรถน้ำทุกเนี่ยมาประชุมกันเพื่อวางแนวทางในการป้องกันนะครับเป็นที่เรียบร้อยเรื่องที่สองก็คือเรื่องเส้นทางนะครับตอนนี้ทางแขวงการทางได้ปรับปรุงเส้นทางแล้วนะครับก็ดีขึ้นจากเมื่อก่อนนะครับเพื่อในการป้องกันเส้นทางตรงนี้แล้วก็จะฝากนะครับ พี่น้องเนี่ยที่ขึ้นมาเที่ยวเนี่ยขอให้ศึกษาเส้นทางแล้วก็ให้เตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเรื่องร่างกาย นะครับเรื่องรถยนต์เนี่ยตรวจเช็คให้ดีที่ขึ้นมาเที่ยวบนพื้นที่สังขะในช่วงไฮซีซั่นนี้
News24 ปรีชา ไหลวาลิน ภาพข่าว วันวรา ไหลวาลิน รายงาน